อย่านะ อย่า อย่าคิดกินเม็ดนะ อย่านะ อย่า อย่าลองนะ คุณบวรนะ อย่าลองนะ ไหว้แล้วพี่ อย่าลองนะ <laughs> ไม่ใช่แหละ ไม่ ไม่รู้ว่าเดินไง <laughs> ลืมไปแล้ว เจอกับท่านนี้นะ บวรนะ คุณบวรก็ ม้ายงขวานะครับ ม้ายงขวาคุณบวรนะ ขึ้นแบบตามสูตรเลยนะ ตามทรงเลยนะ สำหรับคนที่เล่นแอปพลิเคชันนี้นะ ส่วนมากก็จะได้เจอแบบม้ายงขวานะ เป็นเต็มเต็มเน้นๆนะ เพียบเลยมีแต่คน เล่นม้ายงขวามารวมกันในแอปนี้ เขาขึ้นขุนด้านนอก มันจะขึ้นขุนด้านใน เดี๋ยวดูเขาจะแปลขบวนยังไงนะ จะคู่ริมโคนก้าวล้าวเดินอะไรก็เดินมาครับ เดินโคนเข่าเล้ามา ถ้าเดินโคนเข้าเล้าแบบว่าแบบนี้เราต้องแก้ แก้แบบโบราณนะ ใช้เบี้ยแทงมา แทงเบี้ยไปอีกนะ เขาต้องหลบขุน เออ เขาต้องกินก่อนแล้วหลบขุน โบราณท่านว่าไว้ว่ามันเสียที่เดิน ก็เขา เขาว่าแบบนั้นนะนะเนี่ย แทงใส่โคนเนี่ย โบราณท่านว่าไว้ว่าเสียที่เดินนะ ส่วนท่านว่าอะไรอีกนี่ผมก็ไม่ ไม่รู้แล้วเหมือนกัน <laughs> เขาว่ามาแค่นี้ อย่านะ อย่า อย่าคิดกินเม็ดนะ อย่านะ อย่า อย่าลองนะ คุณบวรนะ อย่าลองนะ ไหว้แล้วพี่ อย่าลองนะ <laughs> ไม่ใช่แหละ ไม่ ไม่รู้ว่าเดินไง <laughs> ลืมไปแล้ว กินเม็ดแล้วคงต้องกินโคนอ่ะ กินโคนเสร็จกินเบี้ยฟรี อ๋อ มันคงต้อง ต้องโฟลนี่มั้ง หรือคุณบวรจะปักโคนเข้ามาเลย อันนี้เป็นแบบเป็นภาพท่วงท่าโบราณเลยนะ ปักโคนเข้ามาเล่นเลยอะไรเงี้ย อย่านะ อย่าเดินอะไรนอกลู่นอกทางมากนะ มันอันตรายนะคุณบวร เราต้องลำดับขั้นตอนนะ แล้วเบี้ยตัวนี้ก็จะฟรี เพราะงั้นโอเคผม ผมรู้ละ ผมต้องเอาเบี้ยตัวนี้ผมออกไปก่อน เบี้ยตัวที่เป็นภาระนะ ผลักภาระทิ้งไปก่อน ค่อยว่ากันใหม่ เนี่ยอันนี้คือวิธีการลำดับการแก้ปัญหานะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองแบบทีละช็อตทีละช็อตเนี่ยก็ จะเห็นทางนะ บางช็อตมันก็ยาก บางช็อตมันก็ง่าย เพราะงั้นก็ ฝึกหมากกลบ่อยๆก็จะช่วยได้อะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็ไปเล่นหมากกลตลอดนะ เล่นกระดานจริงเริ่มไม่ค่อยได้เรื่องแล้ว <laughs> แต่ตำแหน่งนี้ผมมั่นใจนะผมผมมั่นใจว่าผมผมน่าจะเดินถูกนะผมค่อนข้างมั่นใจทีเดียวไม่รู้เขาเดินอะไรมันมันมีหลายช้อยอ่ะมันก็มีเบี้ยสองตัวกินม้าลุกอะไรไม่มันเยอะไปหมดถ้างี้เราก็ ก็คงต้องตามแผนนะเนาะ ลูก เอาจริงนะผมผมเริ่มไม่อยาก ไม่อยากถอยเม็ดมาแลกแล้วไม่อยากถอยเม็ดมาแลกกับกับเบี้ยสูงแล้วผมว่ามัน เบี้ยสูงตัวนี้มันอ่อนดอย ถอยหลบมางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะเรือไปวางนะเรือไปวางตำแหน่งนี้แล้วก็เตรียมบุกตุ้มตุ้มตุ้ม หรืออาจจะวางตำแหน่งนี้ก็ได้แล้วก็เตรียมบุกต่อ วางเลยไหม ผมว่าวางเลยดีกว่า วางก็จะขุดมาอยู่ดี วางตานี้พอแล้ว วุ่นวายนะรูปทรงนี้ ผมเห็นทางแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาม้าไปเหวี่ยงลงตานี้นะเราไปพยายามจู่โจมเบี้ยให้ได้ถ้าเราจู่โจมเบี้ยได้นะผมว่า เกมค่อนข้างค่อนข้างดีมาก นะลักษณะการ โฟลว์ของตัวหมากมันจะโฟลว์ดีจริงๆเอาไงต่อครับพี่บวรพี่บวรจะสู้ยังไงอะเนี่ยจะแก้ไขยังไงนะ เป็นรูปหมากที่ ไม่เคยเจอมาก่อนนะโคนก้าวร้าวแล้วก็ปักโคนให้กินอย่างเงี้ย ผมว่านะคงไม่พ้นแบบพวกถอยม้าอะไรเงี้ยนะ คงประมาณนี้นะถอยถ้าถอยม้านะถอยสมมุติถอยตัวนี้นะผมว่าม้าผมตามไปเลยนะ ต้องตามนะถ้าไม่ตามนี่เคืองนะ เวลาก็เหลือหกนาทีนะผมเหลืออยู่แปดนาทีนะด้วยความที่เหลือเวลาไว้เยอะ น่าจะเดินไม่เข้าแผนเขาด้วยนะ เราอาจจะเดินไม่เข้าแต้มเขา จู่โจมมะด้วยการเดินเรือเข้าไป ลักษณะการเดินก็ประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวก็พยายามแบบวนเม็ดกับโคนสลับกันให้ได้แล้วเอาโคนไปเล่นกินเบี้ยฟรีอันนี้คือแผนแบบระยะยาวนะครับแผนระยะยาวก็จะ จะจะจะรูปนี้เลยนะ คงต้องต่อเนาะต่อไป ดูเอาไงนะพี่พี่บวรพี่พี่จะเอายังไง ถ้าพี่ปล่อยให้ผมลุกนี่ผม ผมสบายแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยปล่อยลุกอย่างเงี้ย หุย ถ้าเกิดว่าเรากินเขาเรือกินเราปักอ๋อไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโดนกับเม็ดนะถ้าเรากินแบบนี้เขาจะเอาเรือกินใช่ไหม เราปักโคนขึ้นแม้ว่าสุดท้ายเขาจะถอยเรือแต่ว่าเราก็จะโดนเม็ดแล้วเบี้ยตัวนี้เราก็จะหลุดเพราะงั้นซ้ายมือผมว่านิ่งๆไว้ดีกว่า เราเดินตัวนี้ก่อน เราลุกลุกตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเบี้ยตรงนี้ขาดแล้วเป็นจุดอ่อนแน่นอนนะชัดเจนเบี้ยตัวนี้ไม่เรียกเบี้ยแล้วเรียกจุดอ่อน เอาเบี้ยกินลึกเข้าไปอีกโอ้โหนี่ทางโคน ทางโคนทางโคนชัดเจนนะพวกนี้คือเรียกว่าทางโคนละ เดี๋ยวเราจะเริ่มเอาโคนเข้าเข้าไปเล่นละ ปึ๊บ อืม พอดีเป๊ะนะ ถ้าเกิดแทงเบี้ยใส่ใส่โคนนะ ผมก็จะถอยโคนปกติก็ไม่มีอะไร กินเบี้ยฟรีได้ก็ชนะแล้ว กิน รับด้วยความเต็มใจอะ กิน รับด้วยความเต็มใจ ถ้าต่อเรือมาอีก ก็เอา ดิว ดิวหมด ถ้าสดชื่น ไม่ดิวเว้ย ขึ้นโคน เขาขึ้นม้ามาเพื่อที่จะ ไม่รู้เหมือน เพื่อที่จะทำอะไร <laughs> ไม่เข้าใจ ผมเอาเรือลงมาสุดก่อน เดี๋ยวเอาโคนขึ้นไปนะ เราไปประทับลุกเข้าไป แรงมาก ตำแหน่งนี้ เขากินมาก็ใช้เบี้ยกินนะ บล็อกเอาไว้ก่อน บล็อกเม็ด บล็อกโคน พยายามทำให้รูปเกมเรามันด้านซ้ายมือมันแน่นมากที่สุด แม้ว่ามันจะแบบอาจจะไม่ได้แน่นมากนะ ผมว่ามันเปราะๆอยู่นะ มี มีม้ากับโคนเบี้ยรับแค่นี้ ฝ่ายตรงข้ามเขาเทตัวมาเยอะนะ แต่ถ้าเราบุกลึกด้านขวามือไปจนถึงขุนฝ่ายตรงข้ามได้ ตรงนี้เราก็จะชนะแล้ว อืม โอ้โห ลึกเหลือเกิน ผมว่าหนักนะเนี่ย อันเนี้ย กินก็ได้ เรือจับก็ได้นะเนี่ย เรือจับดีกว่า เราไม่จำเป็นต้องรีบกินนะ กิน เปี้ยง โอ้โห จะแบบ sacrifice ตัวเข้ามาขนาดนั้นเลยเหรอ หงายครับ เอาเม็ดมาเล่น ถ้าเอาเม็ดมาเล่น ผมก็ต้องเอาโคนไปเล่น ต่างฝ่ายต่างเล่นเหมือนกัน แต่ว่าเราเอาโคนเข้าไปมันจะผมลึกกว่านะ นี่ โอ้โห เนี่ยแผลร้าวราน แผลลึก ผูกเรือไว้ก่อนดีกว่า ผูกเรือไว้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมี ชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทย งานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ
I rise in the night, it's so lonely. Can't help wish for something else. Gray clouds in my head, they keep growing. Constant rain, it can't be helped. I'm